ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบเจอกันในวันที่ ยี่สิบแปด แล้วเนาะก็ใกล้เวลาที่ทุกท่านรอคอยแล้วนะคะ คนเราก็ต้องหวังในสิ่งเดียวเนาะในวันที่ สิบหก และวันที่หนึ่งเนาะวันนี้ก็จะนำเสนอของเลขที่หลักกิโลและก็ คนฝันแม่นของ <coughs> เฮียตีนะคะ คุณยายฝันแม่นด้วยนะคะ ก็ยังไงก็มาฟังและพิจารณาดูเนาะสำหรับท่านที่ไม่ได้ดูจากช่องใหญ่นะคะ ก็ติดตามจากช่องน้องมีโชคได้นะคะ ก็จะเอานำเสนอตัวเลขเด็ดๆที่เข้าหลายงวดติดเกี่ยวกับตัวเลขนะคะ ฝากช่องน้องมีโชคด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดกริ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ แต่คลิปใหม่ๆก็ไม่ค่อยมีคลิปลงนะคะ เพราะว่างานเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าทำงานปกติแล้วก็ทำงานเกือบจะทั้งวันเลยนะคะ กลับมาก็เย็นแล้วเนาะก็ไม่ได้ลงช่องอะไรมากมาย ก็ไม่มีเวลาไปที่ไหนอะไรไกลๆเนาะค่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาค่ะไปดูตัวเลขเลยนะคะค่ะนี่นะคะ <coughs> ตัวเลขของอาจารย์แมวที่ทรงเอาตัวเลขที่หลักกิโลนะคะตาเซบอกสื่อบอกว่าจะให้เลขเจ็ดงวดนะคะ ที่ช่วยสร้างศาลให้เนาะซึ่งงวดที่แล้วเข้าที่เจ็ดสองนะคะเจ็ดสองห้านะคะก็เข้าที่เจ็ดสองนะคะ งวดนี้ค่ะ งวดในวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดหกหกนี้นะคะตาเซให้แปดสี่สามแปดสี่สามสองตัวสี่ศูนย์ค่ะ กลับด้วยนะคะ ทุกตัวกลับด้วยนะคะ เราซื้อแล้วเราต้องกลับด้วยนะคะศูนย์สี่สี่ศูนย์แปดสี่สามก็ตัดเล่นด้วยนะคะงวดแรกเข้าแล้วนะคะเจ็ดสองงวดที่สองค่ะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ช่างโดฝันแม่นค่ะ เดี๋ยวใกล้โค้งสุดท้ายเดี๋ยวจะให้ดูใบเก่านะคะ เพราะว่างวดที่แล้วเข้าที่สองทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ งวดนี้ช่างโดฝันว่าขับรถเกี่ยวกับรถอีกแล้วนะคะ ขับรถล้อหลุดหนึ่งข้างค่ะ ทะเบียนเจ็ดเก้าศูนย์สามนะคะล้อรถหนึ่งข้าง อันนี้ตัดเป็นสามตัวนะคะเก้าเจ็ดแล้วแต่ชอบเลยนะคะ ทะเบียนรถก็เก้าเจ็ดเก้าศูนย์สามก็ตัดเล่นได้เลยนะคะ ส่วนเลขล้อรถค่ะ ก็สองหนึ่งห้าทับหกห้าทับหนึ่งหกค่ะ ตัวเลขจะเยอะหน่อยน้องงวดนี้ เพราะว่าล้อรถเขาก็มีตัวเลขนะคะ ก็จากช่องโชคดีชาแนลนะคะ อาจารย์แมวก็หลายๆช่องเนาะทุกคนก็ได้ดูกันเยอะนะคะจากสุรินทร์ทีวีหรือ มณีชาแนลหรือขุนทรัพย์พญานาคก็เยอะแยะเลยนะคะ นี่ค่ะช่างโดะนะคะ เข้าบนเข้าล่างเลยนะคะงวดที่แล้ว คนฝันแม่นค่ะ ต่อไปเฮียตีค่ะช่องกบนานะคะ <coughs> สายด่วนเลขรับกองฉลากงวดที่แล้วเจ็ดสองสามศูนย์แล้วก็จะติดตามเขามานานแล้วนะคะแต่เพียงแต่ว่า ชอบดูนะคะเป็นคนที่ชอบดูคลิปแต่ตัวเน้นจากช่องจากใครนั้นก็อีกอย่างเนาะ งวดนี้ก็เลยมานำเสนอนะคะเลขด่วนเลขลับกองฉลาก มี ปล่อยมา เมื่อวานนะคะศูนย์เจ็ดสองขอโทษค่ะศูนย์เจ็ดห้า สามเจ็ดห้า ศูนย์เจ็ดแปด เก้า เก้าเจ็ดห้า ตัวที่เฮียตีชอบที่สุดก็คือสองตัวสองชุดนี้นะคะ ถ้าชอบตามเฮียตีก็จัดเลยนะคะสองชุดนี้นะคะไม่เยอะนะคะสองชุดนี้ค่ะ แต่เน้นที่ลงท้ายด้วยเจ็ดห้านะคะ <coughs> ให้ต่องวดนะคะสองเก้าเจ็ดค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจหรือฝันว่ากองฉลากงวดต่องวดนะคะแอดลืมไปแล้วนะคะก็ติดตามจากช่องใหญ่ได้นะคะรายละเอียดเนาะ นี่แค่เอาตัวเลขมานำเสนอนะคะสำหรับท่านที่ไม่ได้ดูรายละเอียดนะคะ ต่อไปค่ะคุณยายฝันแม่นค่ะงวดที่แล้วหลุดเนาะ ฝัน งวดนี้ฝันเห็นเขามีงานเลี้ยงแล้วก็ มีฆ่าไก่หนึ่งตัวแล้วก็เห็นไก่ตัวเป็นๆสองตัวนะคะตี ตีฝันนะคะมีงานบุญงานเลี้ยงก็บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์เก้าก็ตัดเล่นได้นะคะหนึ่งศูนย์เก้าคุณยาย ฝันดีมากเลยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่เนาะบางทีก็เข้าบางทีก็หลุดนะคะ ล่าง และในฝันคนแก่ก็บอกว่าถ้าห้าเจ็ดออกนะคะถ้าเลขห้าเจ็ดออกเขาคงได้กินไก่แน่นอนเลยเขาบอกนะคะ ห้าเจ็ดกันที่ห้าหนึ่งนะคะหนึ่งกับเจ็ดมันจะเป็นตัวกันตัว แปลกันนะคะ <coughs> หรือง่ายๆอาจจะเป็นตัวเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ จากช่องโชคดีชาแนลค่ะ ขอโทษค่ะ ต่อไปน้องตูมตามค่ะ งวดที่แล้วก็หลุดเนาะศูนย์สอง งวดนี้ ตามใหม่นะคะ ฝันว่ารถหายและรถเหาะได้นะคะ คือสามคนนี้ฝันเกี่ยวกับรถคันนี้เลยนะคะ ทะเบียนรถของเขาคือสองเก้าสองหก เพิ่งออกมาใหม่นะคะ ทะเบียนรถนะคะก็ ตัดเล่นได้เลยค่ะ ไม่ตัดเล่นก็ได้สี่หางนะคะ ก็ลองดูเนาะเลขกุญแจเก้าหกสี่ค่ะ กุญแจเก้าหกก็มาตรงกับทะเบียนรถนะคะ ทะเบียนรถคันใหม่นะคะ แต่ไม่ใช่ป้ายแดงเนาะ ของใหม่นะคะ แต่ป้ายก็เป็นป้ายขาวนะคะ ก็ตามได้นะสามคนฝันเกี่ยวกับทะเบียนฝันกับเกี่ยวกับรถคันนี้นะคะ นี่ค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะหมอของหมอดูตาทิพย์นะคะ ต่องวดและโค้งสุดท้ายเลยนะคะสามตัวมีสองชุดค่ะศูนย์เก้าสามศูนย์สามแปด เน้นให้แล้วนะคะ วงกลมเน้นๆให้แล้วนะคะ เราเอาแค่ตัววงกลมก็ได้นะคะ เน้นที่ศูนย์สามแปดสามเก้าและหนึ่งเจ็ดค่ะ จากช่องเบิกทรัพย์ ของเบิกทรัพย์นะคะของโอปอด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ ของแม่น้อยฝันแม่นค่ะ ของช่องกบนานะคะงวดนี้ฝันเห็นในหลวงรอสิบนะคะ ไปที่วัดเนาะ แล้วในหลวงรอสิบก็เดินเข้ามาแล้วก็กำ มือกำกระดาษให้ แม่น้อยนะคะ เบออกมาก็เป็นรูปของ ของ พระแม่หลวงพันปีเนาะ ก็ตีเป็นเลขของ พระพันปีก็รหัสเก้าศูนย์สองนะคะ ส่วนเลขรอของพ่อหลวงรอสิบก็เก้าศูนย์สี่ แล้วก็เก้าหนึ่งศูนย์ค่ะ ตัดเล่นเอานะคะ ชอบชื่นชอบชุดไหนก็ หาไว้เลยนะคะ เพราะว่าคุณป้าเขาฝันแม่นเหมือนกันนะคะ ถือว่าฝันดีนะคะ ฝันเห็น ในหลวงรอสิบแล้วก็พระพันปีเนาะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ